สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้วันอังคารที่ 17 สิงหาคมนะคะ เวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ยังอยู่ในหน่วยที่ 2 เรื่องทศนิยมนะคะ โดยคุณครูผู้สอนคุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณทศนิยม ต่อจากเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นการคูณทศนิยมโดยอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน แต่วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการคูณทศนิยม ในแนวตั้งนะคะนักเรียน การคูณทศนิยมกับจำนวนนับโดยวิธีการคูณในแนวตั้ง ยกตัวอย่างเช่น จงหาผลคูณของ 7 คูณ 2.479 วิธีทำ เวลาเราจะทำเราก็ตั้งคูณในแนวตั้งนะคะ เหมือนการคูณจำนวนนับทั่วไป เราก็นำ 2.479 นะคะ มาเขียน แล้วก็เขียนเครื่องหมายคูณ คูณด้วยจำนวนนับก็คือเลข 7 จากนั้น ก็คูณเหมือนจำนวนนับทั่วไปนะคะ 7 คูณ 9 ได้ 63 ก็ใส่ 3 ทด 6 7 คูณ 7 ได้ 49 49 บวก 6 ได้ 55 55 ใส่ 5 นะคะ ทด 5 7 คูณ 4 7 4 28 28 บวกอีก 5 ก็เท่ากับ 33 นักเรียนสังเกตนะคะ ใส่ 3 ทด 3 เมื่อผ่านจุดทศนิยม ให้นักเรียน ดึงจุดทศนิยมหรือลอกจุดทศนิยมลงมานะคะ จากนั้นก็คูณปกติค่ะ 7 คูณ 2 7 คูณ 2 ได้ 14 14 บวกอีก 3 ก็เป็น 17 ดังนั้นในข้อนี้นะคะเราก็จะตอบ 17.353 เรามาลองตรวจคำตอบค่ะนักเรียน 2.479 2.479 มีค่าประมาณก็คือเลข 2 ใช่ไหมคะ มีค่าประมาณคือเลข 2 เพราะข้างหลังจุดเป็นเลข 4 น้อยกว่า 5 ค่าประมาณเป็นเลข 2 เมื่อนำเลข 2 คูณกับเลข 7 ก็จะได้เท่ากับ 14 นั่นคือ 7 คูณ 2.479 มีค่าประมาณ 14 ดังนั้น 17.353 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบนะคะ 17.353 ค่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะนักเรียน จงหาผลคูณของ 8 คูณด้วย 16.45 นะคะ 8 เป็นจำนวนนับ 16.45 เป็นทศนิยม เราก็คูณในแนวตั้งนะคะ เหมือนการคูณจำนวนนับทั่วไป เราก็เขียน 16.45 คูณด้วย 8 ในแนวตั้งนะคะ จากนั้นเราก็เอา 8 ไปคูณ 16.45 8 คูณ 5 ก่อน 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 8 4 8 4 เท่าไหร่คะนักเรียน 8 4 32 32 บวก 4 ก็จะได้ 36 ก็ใส่ 6 ทด 3 นักเรียนอย่าลืมนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผ่านจุดทศนิยม ให้เราลอกหรือดึงจุดทศนิยมลงมานะคะ จากนั้น 8 ไปคูณ 6 8 6 48 48 บวก 3 ก็จะได้เท่ากับ 51 ก็ใส่ 1 ทด 5 8 1 8 ทดอีก 5 ก็เป็น 13 ข้อนี้ก็จะได้คำตอบ 131.60 มาดูตัวคำตอบค่ะนักเรียน จากจุดทศนิยม 16.45 16.45 มีค่าประมาณ 16 ถ้าเรานำ 16 คูณ 8 16 คูณ 8 ก็จะได้เท่ากับ 128 ดังนั้นคำตอบที่เราได้คือ 131.60 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบเท่ากับ 131.60 ค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะสำหรับการคูณทศนิยมกับจำนวนนับ โดยการคูณในแนวตั้ง ตัวอย่างของโจทย์นะคะ จงหาผลคูณของ 5 คูณ 4.176 วิธีการทำนะคะ เราก็ตั้งนะคะ การคูณในแนวตั้ง โดยนำทศนิยมนะคะมาเขียนก่อนนะคะ เราก็เขียน 4.176 คูณด้วย 5 นะคะ 5 คูณ 6 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 5 7 นะคะ 35 ทดอีก 3 ก็เป็น 38 ก็ใส่ 8 ทด 3 5 1 5 ทดอีก 3 นะคะ ก็คือบวกอีก 3 ก็จะเป็น 8 เมื่อผ่านจุดทศนิยมก็ให้ดึงลงมานะคะ ก็ใส่จุดทศนิยม 5 คูณ 4 5 4 20 นะคะ ก็ใส่ 20 ดังนั้นในข้อนี้เราจะตอบ 20.880 นะคะ มาดูความสมเหตุสมผลของคำตอบ 4.176 ก็มีค่าประมาณ 4 ถ้าเราเอา 5 คูณ 4 ก็จะได้เท่ากับ 20 ดังนั้นนะคะ 5 คูณ 4.176 ก็จะมีค่าประมาณ 20 ซึ่งคำตอบที่เราได้ก็คือ 20.880 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ดังนั้นเราก็ตอบ 20.880 ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะ ในแนวตั้ง ก็คือทั้งตัวตั้งและตัวคูณนะคะ เป็นทศนิยมทั้งคู่เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จงหาผลคูณของ 0.3 คูณด้วย 2.42 เห็นไหมคะ นักเรียนว่าเป็นทศนิยมนะคะ ทั้งคู่เลย เราก็นำนะคะ ทศนิยมที่โจทย์ให้มานะคะ นักเรียนมาคูณกันในแนวตั้ง เราก็ตั้งเลยค่ะ 2.42 คูณ 0.3 ให้ตัวเลขนะคะ ตัวสุดท้ายตรงกันนะคะ นักเรียนอยู่ในแนวตั้งนะคะ ในแนวเดียวกันนะ 3 คูณ 2 ได้ 6 3 คูณ 4 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 3 คูณ 2 ได้ 6 ทดอีก 1 เป็น 7 มาดูการใส่จุดทศนิยมนะคะ จะเห็นได้ว่าจุดทศนิยมนะคะ มีทั้งตัวตั้งและก็ตัวคูณ ดังนั้นเราต้องเอาจุดทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณมารวมกันนะคะ ตัวตั้งเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราก็เอามารวมกัน ตัวตั้ง 2 ตัวคูณ 1 มาบวกกัน ก็จะได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน 3 ตำแหน่ง ดังนั้นนะคะคำตอบเราต้องตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งค่ะ ดังนั้นเราก็จะต้องใส่ จุดตรง หน้าเลข7เพื่อให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 0.726 นะคะเพื่อให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง มาดูข้อต่อไปค่ะจงหาผลคูณของ 17.3 คูณ 5.4 เราก็มาตั้งคูณนะคะตั้งในแนวตั้ง 17.3 คูณ 5.4 ตัวเลขนะคะ ให้ตรงกันนะคะ ใส่ให้ตรงกัน แล้วก็เริ่มคูณเลยค่ะ4คูณ3ได้12ใส่2ทด1 7 4หรือ4 7 4 7 28ทดอีก1เป็น29ใส่9ทด2 4 1 4ทดอีก2ก็เป็น6มาดูว่าเราจะใส่จุดทศนิยมตรงไหนนะคะ อันนี้กี่ตำแหน่งนักเรียนทศนิยมตัวตั้งมี1ตำแหน่ง ตัวคูณก็มี1ตำแหน่ง รวมกันได้ทศนิยม2ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็จะต้องใส่จุด ให้มีทศนิยมเป็น2ตำแหน่งเราก็จะต้องใส่จุดตรงเลข ระหว่างเลข6กับเลข9นะคะหรือหน้าเลข9เราก็จะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง จากนั้นนะคะยังคูณไม่หมดใช่ไหมคะเหลือ5ยังไม่ได้คูณเนาะเอา5มาคูณค่ะนักเรียน เอา5มาคูณ5ยึดหลักนะคะยึดหลักลงมาคือใส่0ก่อนเหมือนกันคูณจำนวนนับเลยค่ะนักเรียนใส่0ก่อน5คูณ3ได้15ใส่5ทด1 5คูณ7ได้35ทด1เป็น36ก็ใส่6ทด3 5คูณ1ได้5ทดอีก3เป็น8เสร็จแล้วนะคะเราก็ นำมาบวกกันนะคะเหมือนการคูณจำนวนนับเลยค่ะนักเรียนนำมาบวกกัน2บวก0ได้2 9บวก5ได้14ใส่4ทด1 6บวก6ได้12ทดอีก1เป็น13ก็ใส่3ทด1 1บวก8ก็ได้9จุดทศนิยมนะคะต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน2ตำแหน่งใช่ไหมคะเราก็ใส่จุดลงไปให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ดังนั้นในข้อนี้นะคะเราก็จะตอบ 93.42 ค่ะนักเรียน พูดเป็น5นาทีแล้วมันก็ยังอะไรของมัน มาดูตัวอย่างนะคะ การคูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะ ตัวข้อต่อไปนะคะนักเรียน เป็นการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะ ในแนวตั้งนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าจงหาผลคูณของ 7.52 คูณ 0.9 เราก็นำทศนิยมที่โจทย์ให้มานะคะ มาตั้งคูณในแนวตั้ง ก็ 7.52 คูณ 0.9 เขียนลงไปนะคะ ตัวเลขอย่าลืมนะคะว่าตัวเลขต้องตรงกันนะคะ ไม่ใช่จุดตรงกันนะคะ นักเรียนตัวเลขต้องตรงกันนะคะ9คูณ2 9คูณ2ได้18ใส่8ทด1 9 5 45ทดอีก1เป็น46ก็ใส่6ทด4 9 7 63บวกอีก4ก็เป็น67ถูกไหมคะ ก็ใส่67มาดูในเรื่องของจุดทศนิยมบ้างว่าเราจะใส่จุดทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตัวตั้งเป็นทศนิยม 1 2 2 ตำแหน่ง บวกกับตัวคูณอีก1ตำแหน่ง รวมกันก็เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน 3 ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็ต้องใส่จุดหน้าเลข 7 เพื่อให้มีจุดทศนิยมเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ก็จะได้ 6.768 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเท่ากับ 6.768 ค่ะ มาดูข้อต่อไป จงหาผลคูณของ 79.1 คูณด้วย 4.4 เราก็นำทศนิยมที่โจทย์ให้มานะคะ มาตั้งคูณในแนวตั้ง ตัวเลขตรงกันนะคะนักเรียน ตัวเลขจะต้องตรงกันเนาะตัวเลขนะคะใส่ให้ตรงกัน เริ่มที่คูณตัวแรกก่อนก็คือคูณด้วย4 4 1 4 4ไปคูณ9 9 4 36ใส่6ทด3 7เอา4ไปคูณ7 7 4 28 28บวก3ก็เป็น31 มาดูบ้างว่าเราจะใส่ทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตัวตั้ง มี 1 ตำแหน่ง ตัวคูณอีก 1 ตำแหน่ง รวมเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็ใส่จุดหน้าเลข 6 ก็จะได้ทศนิยมเป็น 2 ตำแหน่ง เมื่อเรียบร้อยแล้วเหลือ 4 ตัวนี้ยังไม่ได้คูณใช่ไหมคะนักเรียน 4 ตัวนี้ยังไม่ได้คูณ เอา 4 ตัว หน้าจุดทศนิยมคูณบ้าง ยึดหลักด้วยเลข 0 ไว้ 4 1 4 4 คูณ 9 9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 4 ไปคูณ 7 7 4 28 บวกอีก 3 ก็เป็น 31 ก็ใส่ลงมา 31 ทศนิยมหาไปแล้วว่าต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเราก็ใส่จุดลงไป เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็นำทั้ง2จำนวนมาบวกกัน ก็จะได้เป็น 4 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 6 บวก 2 เป็น 8 ใส่ 8 3 บวก 1 เป็น 4 ใส่ 4 3 บวก 0 ได้ 3 ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ใส่จุด ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 348.04 ค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนดูคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียน ให้นักเรียนเปิดไปนะคะ ในเรื่องของการคูณทศนิยมนะคะ กับจำนวนนับในแนวตั้ง และการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะ ในแนวตั้ง โดยให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 74 นะคะ นักเรียน หน้า 74 เนี่ยจะเป็นการคูณ นะคะ ในเรื่องของ จำนวนนับนะคะ การคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะคะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ หน้า 74 ทำข้อ 1 นะคะ ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 5 นะคะ ข้อ 1 ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 5 นะคะ สำหรับหน้า 76 หน้า 76 เป็นเรื่องของการคูณทศนิยมกับทศนิยม นะคะ ครูให้นักเรียนทำนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 6 นะคะ นักเรียน วันนี้จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนได้ลองทำเองนะคะ ข้อ 1 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 1 ข้อ 4 ข้อ 5 เนี่ย เป็นเรื่องของการคูณ นะคะ จำนวนนับ นะคะ กับทศนิยม นะ ส่วนหน้าที่ 76 นะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 6 เนี่ย เป็นเรื่องของการคูณนะคะ เป็นเรื่องของ การคูณ ทศนิยม กับทศนิยม นะคะ โดย วิธีการทำให้นักเรียนตั้งคูณ ในแนวตั้งนะคะ เหมือนดังในคลิปที่ครูสอนไปนะคะนักเรียน แล้วข้อที่เหลือนะคะ เราจะทำกันในวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียน วันนี้ทำแบบฝึกหัดแค่ 6 ข้อที่ครูให้ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ